เดี๋ยวต้องไปสเปซ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เธอเดี๋ยว
เอา
เอาไม้ดึงขึ้นหน่อย
เขาข้างหลังนั้นน่ะ
ไหน
ตัวเองดึงเอาไม้ขึ้นหน่อยดึงไม้ขึ้นหน่อย
ที่พี่เขาจับอยู่
เอาลงให้หน่อยเอาลงให้หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยแอนทำไมเสียงไม่เข้าอ่ะ ทุกคน test เสียงตัวเองก่อนนะ
ไม่ชอบ จะไปดูนะ
เริ่มเลยไหม เช็คไม่เลย ไปดูดิทำไมไม่ ได้ป่ะเริ่มเลยนะ มองตรงกลางไว้นะลูก พูดดังๆหน่อยนะ โซ่ไปเลยค่ะ
ครับผม ร่วมงานวันนี้สนุก อะไรนะครับ
ห้างแตกเลย
นี่ถือว่าแตกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ดีใจไหม
ดีใจมากๆครับ
ดีใจสิ
แล้วตื่นเต้นทุกครั้งที่มาโชว์มาวันนี้มีร้องเพลงด้วยครับเพลงพูดได้ไหมขอขายของหน่อย
ของเจมินายครับ
ของโฟร์ทครับของโฟร์ทครับใช่เพิ่งปล่อยไป 4-5 วันแล้วครับก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยเลยฝากไปฟังกันด้วยนะครับผมใช่
เพิ่งปล่อยออกมาก็ขึ้นอันดับหนึ่งของชาร์ตไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
อันดับหนึ่งของ
ชาร์ต
อ๋อเหรอโอ้ย
อันดับหนึ่งของชาร์ตแล้วเหรอครับพูดได้ไหม
โอ้ยดีใจจังเลยดีใจไหม
เฮ้ย นี่ดีใจจริงปะเนี่ยดีใจจังเลย
ดีใจ
นี่มึงดีใจจริงปะเนี่ย
ดีใจจังเลย <laughs> ล้อเล่นดีใจดีใจดีใจกับผมไหม
<laughs> ไม่
อ้าวโอเค
แต่ดีใจกว่า
เอา โอเค ดีใจ รู้สึกดีใจมากครับก็ ตั้งใจซ้อมร้องเพลงเพื่อเรื่องนี้ครับก็ตอนแรกไม่มั่นใจเรื่องร้องเพลงว่าจะร้องได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอมาร้องจริงๆก็พอทำได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยดีใจ ใช่ ใช่เจอแฟนๆเกือบทุกวันเลยครับก็รู้สึกดีมาก
ครับ
feedback อย่างนี้ถือว่าแบบว่าเกินความคาดหมายของเราไหมเอ่ย
เกินเกินมากครับเกินไหมอ่า
เกินครับ เกินครับเกิ
ตอบเขาหน่อย
นมากครับเกินเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าคนจะแบบรักเราขนาดนี้แหละเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เมืองไทยมีต่างประเทศด้วยรอบๆประเทศไทยด้วยก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้การสนับสนุนที่ดีมากๆครับ
ใช่
คุณมองอะไรอ่ะ
ไม่ถึงมันนี่กระแสตอบรับไงก็เลยมีมาเยอะขนาดนี้ไง
เออ
เออ <laughs> กระแสตอบรับทำให้เราถือมาเยอะขนาดนี้ไงเออ
<laughs> ใช่
แฟนคลับแบบนี้ชื่นใจขนาดไหนคะเนี่ย
โอ้ชื่นใจครับชื่นใจมากแต่จะชื่นใจกว่าถ้าใช้ Innisfree ครับ
โอ้
เฮ้ย
ย
บ้าเอ้ย
มันดียังไงบ้างคะมันดียังไงบ้างเอ่ย
มันดียังไงซีโฟสมันดียังไง
ครับก็มันก็ดี <laughs> โอ้โหส่งมาเร็วมากมันก็เขาเรียกว่าอะไร
<laughs> มันก็ดี
ช่วย
กู้ผิวโทรมภายในหนึ่งคืน
ใช่ภายในหนึ่งคืนนะครับแล้วก็ช่วยเรื่อง
ถูกต้อง ซึ่งพวกเราก็ใช้จริง
ใช่ anti aging ด้วยครับก็อยากให้ทุกคนลองไปใช้ดูพวกเราสองคนใช้กันเองก็รู้สึกดีก็อยากให้ทุกคนใช้ตามครับ
ๆต้องครับ
ซีรีส์เพลงแล้วซีรีส์ของใกล้จบแล้วเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ซีรีส์ใกล้จะจบแล้ว
อ๋อซีรีส์ใกล้จะจบแล้ว มันมีทั้งความที่ดีใจแล้วก็เสียใจนะ เอาจริงๆก็เสียใจตรงที่แบบเออยังไม่อยากให้จบ แต่ว่าก็ดีใจตรงที่มันจบสักทีเออไม่ใช่ <laughs> ดีใจตรงที่อ่ะเห็นทุกคนแบบ ให้กระแสการตอบรับที่ดีจนถึงจบเลยครับก็ดีใจครับ แต่เดี๋ยวเราได้เจอนี่แน่นอน มีแฟนมีตมีนู่นมีนี่ให้เราได้เจอกันเยอะแยะเลยครับ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ
เห็นว่าเดี๋ยวจะไป fan meet กันด้วย ที่ต่างประเทศกัมพูชา
ใช่ เป็นแฟนมีตครั้งแรกในต่างประเทศของพวกเราครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยสามารถตามไปเชียร์กันได้นะครับที่กัมพูชา <laughs> หรือว่าใช่แล้วก็แฟนๆกัมพูชานะครับผม
<laughs> ฮะ
อ่าเราผมมานะครับใช่
ผมมาแล้วครับ I'm coming นะ Hard Mother come นะ
ใช่ก็ฝากไปให้กำลังใจด้วยนะครับผม
<laughs> ใช่ครับ
มีเตรียมเรื่องภาษาหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
มีครับมีอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดภาษากัมพูชาที่นู่น
ไหน spoil ให้ดูหน่อยภาษากัมพูชา
เอาคุณส่งมาเร็วอะไรเนี่ย เอาเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ไง
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์โอเคโอเค
เออ ที่จริงยังไม่ได้เตรียม <laughs> เดี๋ยวต้องไปเรียนก่อน
<laughs>
จะเซอร์ไพรส์กว่า
ต้องไปเรียนก่อนต้องไปเรียนก่อน
มีเซอร์ไพรส์กว่า
อ่า
แล้วตื่นเต้นไหมเดี๋ยวมันอาทิตย์หน้าจะขายบัตรแล้ว
ขายบัตรไปแล้วครับ
ยัง
อ๋อหมายถึงขายบัตรกัมพูชา
อาทิตย์หน้า
ค่ะ
อ๋อหรือว่าขายบัตรคอนเสิร์ตเรา
ไทยไปกัมพูชาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คอนเสิร์ตเดี๋ยวอีก
ใช่ครับที่ Ticketmelon ครับ ก็ฝากทุกคนไปตำกันด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ไปตำ
ใช่ไปตำเลย
คุณเป็นแม่ค้าแล้วเหรอ
ใช่
<laughs>
เอา fan meet ของเราที่นี่ก่อนดีกว่าเป็นไงบ้างคะซ้อม
เริ่มซ้อมกันแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนตั้งใจตั้งมั่นกันอย่างมาก ก่อนที่ผมมาที่นี่ผมก็เพิ่งจะไปซ้อมมาครับ
อ๋อ
นี่
แล้วเพลงเพลิงมีเซอร์ไพรส์มีอะไรยังไงบ้างเอ่ย
มีไหม
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ จะมีการเต้นแน่นอน เต้นเนี่ยบอกเลยน่ารักมาก
เอ้ยน่ารักมาก
เต้นได้หรือยัง
มีหลายคู่ฮะ
เต้นได้หรือยัง โชว์หน่อยสิ
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
โชว์หน่อยสิ
โชว์ไม่ได้เดี๋ยว spoil เดี๋ยวไม่สนุก
อ๋อโชว์ไม่ได้ spoil ไม่ได้ โอเค โอเค
ใช่บอกเลยจะมีหลายคู่มากมีทั้งหมดสามคู่ครับที่เป็นคู่หลักที่เป็นคู่จิ้นกัน
อ่า
มีคู่เจมีไนน์โฟร์ทแล้วก็มีวินนี่สตางค์
ใช่ ใช่ แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีคุณมาร์คและคุณฟอร์ด
บอกเลยว่าผมมีเตรียมโชว์เดี่ยวมาให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับ
มันจะเป็นประมาณไหนคะเจมีไนน์
มันก็จะ spoil ไม่ได้ละสิแต่บอกว่าสองรอบไม่เหมือนกันนะ
มันจะเป็นประมาณไหน
โชว์เดี่ยวของผมอะ
เอาแต่พูดตอนนี้ไม่ทันแล้วเพราะบัตรหมดไปแล้วถูกไหม
มาโดนไปแล้ว
ไม่สามารถดูแบบ live streaming ได้ครับยังเปิดขายถึงวันที่คอนเสิร์ตเล่นเลยใช่ครับก็ฝากทุกคนไปตามกันด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ไป <laughs> ไปตามอีกแล้วเหรอไปตาม
จะมีอะไรให้แฟนๆได้ว้าวบ้างไหมคะสำหรับ fan meet นี้
มีแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะมี
เพราะว่าเจมีไนน์จะโชว์เรือนร่าง
โชว์ฮะอะไรนะ
ในคอนเสิร์ต
ไม่น่าให้นะพี่ถาไม่น่า
<laughs>
approve <laughs> แต่ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ไม่ได้มีแค่พวกเราแน่นอน มีอาจจะมีแขกรับเชิญที่มาเซอร์ไพรส์ด้วยก็ได้
ใช่มีแขกรับเชิญคนพิเศษ
อืม
เป็นอะไรยังไงคะ
คนพิเศษเลยเหรอ
คนนี้เป็นนี่เป็นซูเปอร์แมน
ฮะ
ซูเปอร์แมน
ฮะ
อ่า
เราเล่นไม่บอกบอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
เริ่มไปไกลแล้ว แต่รับรองว่าพิเศษแน่ๆใช่ไหมคะ
พิเศษแน่ๆครับไม่เหมือนที่ไหนที่คุณเคยเห็นมาก่อนแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าไม่มีบัตรแล้วแต่ตอนนี้ live streaming มีถ้าพลาดแล้วจะพลาดอะไรบ้าง
พลาดแล้วก็พลาดทุกอย่างเลยครับ
ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจแค่ไหนดี
<laughs> เสียใจเสียใจกว่าแบบเสียใจกว่าคุณไม่ได้ซื้อแบบ
เสียใจกับอกหักอีกอ่ะ ใช่
เสียใจกว่าอกหักอีกเหรอ
ใช่เพราะว่าไม่ได้ดูเราสองคนร้องเพลงอันไพเราะและเพื่อนๆของพวกเราเต้นและร้องเพลง
เอาจริงๆทุกคนตั้งใจกันมากครับอันนี้ใช่ไม่ใช่แค่พวกเราสองคนทั้งทีมงานทั้งทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแฟนมีตอันนี้ตั้งใจกันหมดครับก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับ
ใกล้จะถึงแล้ว ความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละ
พร้อมๆตอนนี้เหรอครับ กี่เปอร์เซ็นต์ดีโฟร์
100
100เลยเหรอแปลว่าตอนนี้โชว์ได้เลยนะ
หนึ่ง 100ยังไม่พอ <laughs> ล้อเล่นไม่บอก
<laughs> ไม่บอกไม่บอกอีกแล้วเหรอ
ไม่บอก อ่ะประมาณเขาเรียกว่าประมาณ
ไม่บอกอะไรเลยเหรอ
30%แล้วกันได้ 30%
นะ
ซีรีส์เราเนอะ on TV พร้อมกันสองเรื่องเลย
ถูกต้องครับ
แฟนๆแบบว่าโอ้โหติดตามกันทั้งสองเรื่อง
ถือว่าเป็นคนละขั้วกันเลยครับ ของแฟนผมเป็นประธานนี่จะเป็น romantic comedy แต่ว่าของ
Yeah
ทำอะไร
ไม่มันจะหล่น
อ๋อแต่ว่าของพระจันทร์มันไก่จะเป็นโรแมนติกดราม่าหน่อย
อ่า
จะได้เห็นอีกมุมมองของพวกเราเอ้ยไม่ใช่อีกแนวอีกสไตล์อีกช่องของพวกเรา ที่เราจะเล่นกันให้ทุกคนดู
ใช่แล้ว
ก็บอกเลยมีหลายสีสันให้ทุกคนตามพวกเรานะครับบอกว่าไม่ได้มีแค่เอิกอาร์เฮฮามีร้องไห้มีดราม่าด้วยแล้วเดี๋ยวต่อไปจะมีอะไรอีก
<laughs> คืออะไรมีอะไรอีกคืออะไร
อยากให้ทุกคนเห็นมุมไหนของเรา
อะ
อยากให้ทุกคนเห็นมุมไหนของเรา
มุมน่ารัก
มุมน่ารักเหรอ
มุมหล่ออ่า เราหล่อมากในเรื่องอย่างนี้เหรอให้ตอบอะไรอ่ะ
แล้วเราหล่อมากเลย <laughs> โอ้ย
<laughs> คุณส่งว่าอะไรมา
อันนี้เราเข้าไปดู feedback แฟนๆด้วยไหมคะสำหรับเรื่องเนี้ยพระจันทร์มันไก่เพราะว่ามีดราม่ามีแบบพลิกบทบาทอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่เช็คทวิตเตอร์ตลอดใช่หลังซีรีส์จบก็ไปดูว่าเขามาวิจารณ์เรายังไงในเรื่องการแสดงในเรื่อง
ดูครับดู
acting อะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมเขาก็ชมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจว่าเออเราตอนนั้นผมก็ตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็อยากให้มันออกมาดี
อ้าว เราไม่ตั้งใจกับแฟนผมเหรอ
ไม่ตั้งใจเหมือนกันอ่าใช่
ตั้งใจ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 เหมือนกันใช่
ในเรื่องนี้จะมีซีนอะไรแบบให้แฟนๆได้แบบตกหลุมบ้างคะ
ซีน
ในพระจันทร์มันไก่เหรอครับ
ซีนบนเตียง
มันยังไงคะมาขนาดนี้แล้ว
อ๋อ
ซีนโอเคเดี๋ยวโดน
เอ๊ะยังไงสิ
เฮ้ยอย่าบอกนะ <laughs> บนเตียงบอกแค่บอกว่าบนมี
แปลกๆซีนบนเตียงไม่มี ไม่มี
ที่ผม เฮ้ย
ไม่มี
มีที่ผมนอนอัน
ไม่มี
ถ่ายนานแล้วแหละมันลืมแหละถ่ายนานแล้วแหละ
นั้นน่ะ เออลืมเดี๋ยวก็เขกหัวเลย
ต้องให้ไปติดตาม
ต้องให้ไปติดตาม
เจมีไนน์คะเมื่อกี้มีแฟนคลับมาถามว่า บอกว่าจะซื้อของขวัญให้โฟร์ทซื้อหรือยัง
เออยังไม่ซื้อให้เลย
อะไรนะครับ
ของขวัญให้โฟร์ท
ยัง
อยาก
ของขวัญให้โฟร์
ใช่
อ้าวโฟร์ก็ยังไม่ซื้อให้ผมเลย
ซื้อให้แล้วไหม
ซื้ออะไร
ซื้ออันนั้นไง
อันไหน
ซื้อไอเนี่ยไอที่ใส่หูฟังไงเคสหูฟังไงซื้อให้ตอนนั้นอะ
อันนั้นนะอันไหน ฮะ
จำไม่ได้หรอ
จำไม่ได้
เนี่ยไม่ใส่ใจ
อ๋อผมผิดอีกแล้วเหรอ
เออ
<laughs> โอเคก็ได้ผมผิด อ่ะ
แล้วตกลงจะได้ไหมคะของขวัญ
ได้ไหม
โพสต์ไหม
คุณอยากคุณบอกว่าคุณอยากได้อะไรอ่ะ
จะซื้อให้โฟนไหม อยากได้สักทองประมาณ20 บาทพอ
ไปหาซื้อเองนะ
<laughs> ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันแหละมีความสุขแล้ว
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องการอะไรเลย
ต้องการใช้ชีวิตอยู่กับเอ้ยไม่ใช่ต้องการอ่ะเขาเรียกว่าใช้เวลาอยู่กับเจมีไนน์ทั้งวัน
พูดแล้วนะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
พูดเองนะ พูดเองนะ
ไม่เอา
ยังเยอะไม่พอ <laughs> เจอทุกวันเลย
เออ
ครั้งหน้าโฟร์ทมี request ไหมคะว่าอยากได้อะไรจากเจมีไนน์
บอกอ๋อไม่อยากได้อะไรหรอกครับใช่
ก็คือจะอยู่ด้วยกันทั้งวันใช่ไหมคะจะอยู่ด้วยกันทั้งวัน
เป็นเพื่อนกันนี่แหละดีแล้วสนุก ครับ
จะอยู่ด้วยกันทั้งวันจริงๆใช่ไหม
ใช่อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยครับใช่ไป24 ชั่วโมงเลยโอเคปะ
ไม่
ไม่โอเคเหรอ
<laughs> เยอะไป
เออไป
เยอะไป
อ่ะฝากนะ ฝากซีรีส์ของเราค่ะทั้งสองเรื่องเนาะแล้วก็ แฟนมีต
ใช่ครับ
ครับก็ฝากด้วยครับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับตอนนี้ EP 11 แล้วอยากให้ทุกคนไปดูนะครับมีอะไรที่น่าติดตามให้ทุกคนรอชมกันนะครับแล้วก็พระจันทร์มันไก่ครับอีกซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคน จะเป็นพลิกบทบาทจากแฟนผมไปเลยแล้วมีอะไรครับ
และคอนเสิร์ต My School President Prom Night Live on Stage นะครับ วันที่ 18 19 มีนาคมนี้ที่ Union Mall นะครับ
ครับ
ฝากทุกคนไป
ตำ
ตำบัตรแบบ live streaming ด้วยนะครับผมยังไม่ปิด ปิดเขาเรียกอะไรปิดรับนะครับใช่
ปิด อ่า
ปิดการขาย เออใช่
อ่าอ่าเออใช่ครับ
ค่ะ
insert ลูก insert
อ๋อ
พี่คือมองกล้องไปเรื่อย
โอเค
อุ้ยขอโทษนะลูก